ใครที่อยากได้รับรางวัลกันก็อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ เดี๋ยวไปร่วมถ่ายรูปกับนักแสดงเสร็จแล้วก็มานั่งตรงนี้ต่อนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรามีกิจกรรมตลอดทั้งวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ แต่ฝากด้วยย้ำจริงๆนะคะ ในวันที่ 24 มีนาคมนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง With Love ด้วยรักนะคะ เราจะเข้าฉายในวันที่ 24 มีนาคม แต่ว่าใครที่ซื้อตั๋วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคมจนถึงวันที่ 4 รู้สึกจะมีคุณการ์ตูนอีกคนนึงนะคะจะไปเจอทุกท่านที่แฟชั่นไอแลนด์ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้เดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรมบนเวทีนี้ต่อกันอีกดีกว่านะ เพราะว่าสำหรับวันนี้นะคะเราจะมีนะคะ อีกสักครู่หนึ่งจะมีน้องๆนะคะจากโรงเรียนดนตรีสยามกลการนะคะ จะมาร้องเพลงที่นี่รวมไปถึงค่ะ น้องๆจากมหาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะวันนี้เขามีบีบอยมาโชว์นะ นะคะนอกจากนี้ค่ะวันที่ 24 นะคะ ขอให้เราวันที่ 24 มีนาคมนะคะ วันที่